ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาต่อกันที่ข้อ 11 นะคะ ข้อ 11 บอกว่า ถ้าต้องการสร้างเลขกี่หลักก็ได้ค่ะ ที่น้อยกว่า 500 จากเลขโดด 0 2 4 6 8 จะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวนนะคะ ซึ่งในข้อนี้จะเห็นได้ว่าสร้างเลขกี่หลักก็ได้ที่น้อยกว่า 500 กี่หลักก็ได้เนี่ยหมายความว่ามันก็มีจำนวนอะไรบ้างนะคะที่มันน้อยกว่า 500 ก็จะมีเลข 1 หลัก เลข 2 หลัก และก็เลข 3 หลักที่น้อยกว่า 500 นะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงจำเป็นต้องแยกออกเป็นกรณีเช่นเดียวกันค่ะ งั้นเดี๋ยวจะแยกเป็นกรณีที่ 1 นะคะ ก็คือกรณีที่สร้างเป็นเลข 1 หลักค่ะ สร้างเลข 1 หลักนะคะ ว่ามีทั้งหมดได้กี่แบบกี่วิธี นี่คือเลข 1 หลักค่ะเลข 1 หลักเลขของเราก็จะมีเลข 0 เลข 2 เลข 4 เลข 6 แล้วก็เลข 8 นะคะ ดังนั้นเลข 1 หลักของเราก็คือ 0 0 ก็มีค่าเป็น 0 นั่นแหละค่ะ แล้วก็ 2 4 6 8 ซึ่งเหล่านี้น้อยกว่า 500 อย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นตัวนี้ก็มีตัวเลขให้เลือกทั้งหมด 5 แบบ 5 วิธี ก็คือมี 0 2 4 6 และก็ 8 ค่ะ ก็คือเป็นเลขใน 5 ตัวนี้ 5 แบบ 5 วิธีด้วยกันเท่ากับ 5 แบบ 5 วิธีค่ะ ต่อไปกรณีที่ 2 ก็คือกรณีที่สร้างเลขเป็นเลข 2 หลักค่ะ ก็คือถึงหลัก 10 นั่นเอง กรณีที่ 2 สร้างเลข 2 หลักขีดไว้เลยนะคะ ก็คือหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วย มาดูการทำงานที่หลัก 10 ก่อน หลัก 10 เนี่ยยังไงทุกจำนวนที่อยู่ในหลัก 10เนี่ยค่ะ มันก็น้อยกว่า 500 อย่างแน่นอน หลัก 10 ถามว่าจำนวนอะไรบ้างที่อยู่ในหลัก 10 ได้ก็จะต้องมี 2 4 6 และก็ 8 นะคะ 0 นี่ทำงานในหลัก 10 ไม่ได้นะ เพราะมันไม่ให้ค่าในหลัก 10 ดังนั้นหลัก 10 ก็มีทั้งหมด 4 แบบ 4 วิธี ก็คือมี 2 มี 4 มี 6 แล้วก็มี 8 นะคะ ส่วนหลักหน่วยค่ะ 0ก็อยู่ในหลักหน่วยได้ ดังนั้นตรงนี้โจทย์บอกว่าให้สร้างเลข จำนวนเหล่านี้เขาไม่ได้บอกว่าต้องเลขไม่ซ้ำกัน หรือใช้เลขไม่ซ้ำกัน ดังนั้นเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์ที่จะลงในหลักหน่วยได้อีกนะคะ หลักหน่วยก็มี 5 ตัวด้วยกันรวมทั้ง0ด้วย ดังนั้นเราสามารถสร้างเลข 2 หลักนะคะ ได้เป็น4คูณ5เป็น 20 แบบ 20 วิธีด้วยกันค่ะ ต่อไปอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ 3 กรณีที่สร้างเป็นเลข 3 หลักนะคะ สร้างเลข 3 หลัก ซึ่งเลข 3 หลักตรงนี้ ก็ต้องมีเงื่อนไขนิดนึง เพราะว่าเงื่อนไขโจทย์บอกว่า ต้องน้อยกว่า 500 ค่ะ อันนี้กำกับไว้ด้วยนะ ว่าเป็นหลักร้อย หลักสิบ และก็หลักหน่วย ค่ะ เดี๋ยวจะมาดูการทำงานที่หลักร้อยก่อนนะคะ ให้ทำงานที่หลักร้อยก่อน ดังนั้นทำงานที่หลักร้อยจำนวนอะไรล่ะ หรือจะมีกี่ร้อยล่ะ ที่มันน้อยกว่า 500 ก็ต้องเป็น 200 ใช่ไหมคะ 200 ถ้าขึ้นด้วยเลข 2 ก็คือ 200 กว่า เลข 4 ก็ 400 กว่า พอเลข 6 600 กว่าเนี่ยมันไม่ได้น้อยกว่า 500 แล้ว 800 กว่าก็ไม่ได้น้อยกว่า 500 แล้ว ดังนั้นจำนวนหรือตัวเลขที่ทำงานในหลักร้อยได้นะคะก็จะมีเฉพาะ 2 กับ 4 ก็คือ 200 กว่ากับ 400 กว่า มีทั้งหมด 2 แบบ 2 วิธีนั่นเอง ก็คือมี 2 กับ 4 แค่ 2 จำนวนนะคะ ส่วนหลัก 10 เป็นเลขอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้ง 5 ตัวค่ะ ก็คือ 0 2 4 6 8 ใช้ซ้ำกันได้ และหลักหน่วยก็เหมือนกันค่ะ สามารถนำเลข 0 2 4 6 8 นำมาใช้ในหลักหน่วยได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นกรณีที่สร้างเลข 3 หลักนะคะ ที่น้อยกว่า 500 ตรงนี้ค่ะ ก็ เลขในสร้าง 3 หลักก็ได้เป็น 10 เป็น 50 ค่ะ สรุป สร้างได้ทั้งหมด นำมารวมกันนะคะ ใช้หลักการบวก สร้างได้ทั้งหมดรวมกันก็เป็น 5 บวกกับ 20 บวกกับ 50 รวมเป็น 70 เป็น 75 ก็เป็น 75 จำนวนด้วยกันค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ 75 จำนวนแบ่งออกเป็น 2 กรณีค่ะ สร้างหลักที่ 1 หลักที่ 2 และหลักที่ 3 โดย ดูเงื่อนไขให้ดีๆ ให้เป็นไปตามโจทย์นะคะสำหรับข้อนี้ ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ